สวัสดีครับ เช้านี้เรามากู้กับดักหนูกันเมื่อวานที่ลงไว้ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ตัว ไปครับ
หมายแรก ดูก่อน มีตัวหรือเปล่า เหตุการณ์ แปด เรียบร้อย อันที่ 8 มีตัวครับ อันที่ 8 เรียบร้อยหนึ่งตัว โอ้ พระเจ้าจอร์จใหญ่มาก เจ้าจอร์จใหญ่มาก เอ้ย นี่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  เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไหม เรียบร้อย เรียบร้อย ลง เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ เอ้ย โอ้โห เริ่ม โอ้โห เริ่ม โอ้โห เริ่มเลย ร้อย ครับ อันที่ 9 ปกติครับผม ปกติครับผม อ้าว นี่ไง เจอแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย อันนี้ก็เรียบร้อยครับ นี่เจอแล้ว เอ้ย ไม้เราหายไปไหนวะ เริ่มเลย เริ่มเลย นี่นี่นี่ เริ่มเลย ครับพี่น้อง สวยๆเลย ครับพี่น้อง เฮ้ กลับบ้านได้
โอ้ สรุป 3 แต้มครับท่านผู้ชมวันนี้ หมายสวยๆครับ หมายสวยๆ เดี๋ยวเราก็จะมาซ้ำโดยการสั่นตอกเนาะ ไป คลิปนี้ปิดไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ จุ๊บ